ทีมงานหม่อนไหมพร้อมไหมคะ ขอเสียงดังๆได้ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ถึงน้ำตาสิไหลแต่หัวใจสิสู้ต่อ เพราะความรักของยายคือพลังให้ก้าวต่อไป ขอเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านรับชมการแสดงละครบูรณาการ รายวิชาวรรณกรรมศึกษา เรื่อง หม่อนไหมได้เลยค่ะ
ยามใดนักข่าวเขาสิมาบุบาทนี่ เข้ามาแล้วบ่ลูก
โอ้ยบ่แม่นเห็นขึ้นหลายๆนั่นบ่
ป๊าด นักข่าวแม่มาผู้งามเหมือนนี้
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากสำนักข่าวสารขอนแก่นนะคะ เอาละค่ะ วันนี้พวกเราได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ดีไซเนอร์ชื่อดังหรือที่ทุกคนรู้จักก็คือคุณเป็นหนึ่งนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เรามาเข้าสู่ช่วงคำถามแรกกันเลยนะคะ คุณเป็นหนึ่งคะ
ครับ
ก่อนที่คุณจะประสบความสำเร็จมาได้มากขนาดนี้ คุณเป็นหนึ่งต้องผ่านอะไรมาบ้างคะ และมีแรงบันดาลใจอย่างไรบ้างคะ
เอาละครับ ถ้าพวกคุณอยากฟังเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ
ย้อนเวลากลับไปในอดีต
โอ้ย เสียว เอามันเบิดไปใส่ละเสียว มาเผื่อสับก่อนกูดู เออเจียว เอ้ยเราเอาเบิดแล้วมาเจียว เดี๋ยวไปขอเมียเขาซื้อเราไปกันเด้อ หายากเลยเจียว เออ
โอ้ยอยากได้ของเล่นเพิ่มเหรอบ้าง
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยนะ พี่นี้ไม่มีเงินทอง มารองรับความลำบาก ในแต่ละวัน พี่นั้นต้องทำงานหนัก ถ้าไม่มีใจรัก ใครหนอจะร่วมทางได้ เสียงกู เออเบิดว่าเราแม่เกิน แม่เกิน ออกมาหาอะไรดู
มาใหม่เนาะ
ยัง
ไอ้ขอเงินซื้อเราเนี่ย
เมามาอีกแล้วแตกเรา
โอ้ย เรา ไอ้ซื้อเรา
กูไม่ให้ดอก
โอ้ยเอาเงินมานะไอ้ซื้อเรา
กินแตะเรากินแตะเศร้าฮอดครับ
โอ้ยไอ้ซื้อเรามันส่งผัก
เรียกกรรมการงานประสาทที่กินเรา
โอ้ย ว่าเอาเงินมาแม่เสียตัว
กูมีให้ดอก
โอ้ยวัด โอ้ย
ตีลูก
โอ้ โอ้ โอ้
เรียกกันแม่
เฮ้ย โอ้ยไอ้ เออไอ้ ปล่อย ปล่อย ไปกู ไปอยู่แม่เอ้ย
ไปไปดูเดียว
หลายเดือนต่อมา
โอ้ยนี่ของเด็กไม่ได้สั่งเลย
เอาเงิน
อย่างยาย
จะโดนยาย
ครับเดี๋ยวลาเลยของเล่นขาเด้อ อืม อย่างที่ได้ของเล่นใหม่วะ อืม จริงๆ
อีหลามึงสิไปไสล่ะลูก
อืม
เอามึงสิไปอีหลีบ่ ลูกมึงก็ยังน้อยอยู่เด้
แม่
เดี๋ยวแม่
แม่ก็แต่งตัวงามเลย ไปใส่
ว่าแม่จะไปกรุงเทพแล้วเด้อ
ฮะ ที่ไปกรุงเทพที่ไหนล่ะลูกหลานเด็ก
บักหลาก็ลืมยาย แม่สิไปหาเงินหาคำมาให้บักหลา
พ่อเอาพ่อเราจิบปลาเลยไม่แม่จะจิบปลาไปหมด
เสียงตะวันสิตกดินแล้วเสียงนกแอว
หลายปีต่อมา
บาท
อันนี้ก็ไหม
ครับ
แสบเด้อ
แต่คืออยู่คือเหนียวแต่เธอเพิ่น
คือแก่กันแล้วสู เอาพี่ฟังเพลงพี่
ครับครับ อย่างสวัสดี หลาย ครับครับ
จดเอาจดเอา
บอกไว้ โอ้แป๊บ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  สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เราโทรมาจากสำนักข่าวสารฝันใหม่นะคะ
อีหยังบอกครับแป๊บแป๊บแป๊บนะครับ ว่าว่าเจ้าจักอยู่บอกอันนี้อย่างช่องสารฝันไหมไหมอย่างนั้นน่ะ
โอ้ยไหมเนี่ยบอกไหมเนี่ยบอกเนาะอันว่าคือหูอยู่บ่ล่ะไม่บอกว่าเขาเจ้า
เออ ขอพูดใหม่อีกทีได้ไหมครับ
พอดีว่าจะโทรมาขอติดต่อสัมภาษณ์เกี่ยวกับความสำเร็จของคุณเป็นหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับ ผมพร้อมให้สัมภาษณ์มากครับ
โอเคค่ะ เราเจอกันนะคะ
ตื่นเต้นอีหยังอีก
สัวก็จิมาสัมภาษณ์กูว่ากัน
สูอีหยังสูอีหยังรุ่นพี่กูได้นี่
ขอโทษครับขอโทษขอโทษ
มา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 
อันเข้าต้องเทียตัวจังไดเนี่ย
โอ้ยเฮ็ดตัวมันเฮ็ด อย่าหนีอย่าหนีขาเปียกนี่ครับ
เออ มันสิได้ออกโทรทัศน์ซั่นบ่
แม่
โอ้
คือมาก
ดีดีดีสิได้ออกโทรทัศน์
อย่าได้เลยลืมถิ่นบ้าน
พูดพูดเพิ่นย่างมาแล้วถือกล้องย่างมา
อ๋อนักข่าวมันคืองามแท้ล่ะ
โอ้ยมันจะยืนเป็นแนวเขาหลายนะไปไป
เขาต้องยืนก่อนด้วยนะ
ยืนทางเขาน่ะ
อ๋อเข้าไปเอาไปหาเขา
มามาเขามามาเอาละ
ไม่ใช่ เอาละครับ และนี่ก็คือแรงบันดาลใจของผมครับ ที่ทำให้ผมทำผ้า และประสบความสำเร็จจนมาถึงทุกวันนี้ครับ แล้วพวกคุณล่ะครับ มีแรงบันดาลใจเป็นของตัวเองกันหรือยัง ฉัน
ขอบคุณครับ
แค่อยากรู้ว่าเธอ แค่อยากรู้ว่าเธอสบายดีใช่ไหม
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมค่ะ
อาจเป็นแค่ครั้ง
เรียกได้ว่าบ่อน้ำตาแตกกันเลยทีเดียวนะคะกับเรื่องนี้ค่ะ
ไม่อยากให้ครั้งต่อไป
โอ้น้ำตาไหลจริงๆนะคะกับท่านผู้ชมของเราค่ะและในตอนนี้นะคะ To be number one idol ของเรา
ที่ฉันจะได้ เจอเธออีก
standby อยู่แล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ไอเอค่ะ